ถ้าเลือกได้นะ อย่าไปยุ่งกับการพนัน ผมมองว่า มันไม่ยั่งยืน เพราะเวลามันง่ายมันได้มันง่ายไป คืออย่างนี้ มันจะทำให้เราเนี่ยเสียระบบความคิดในระยะยาว ผมผมไม่ได้ว่าคนที่เล่นนะ ผมเองก็เป็นคนที่เคยเล่นการพนัน การที่คนเล่นการพนันนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตามนะ มันคือ high risk high return เสี่ยงมากก็ได้เยอะมาก เป็นเรื่องปกติ คือเราเคยเป็นไง สมมติเราแทงบอลอย่างเงี้ยใช่ไหมคู่ละแสนสองแสนอะไรเงี้ย อยู่ดีๆคุณได้เงินมาแสนหนึ่งแสนสองแสนเนี่ย การพนันเนี่ยจะสอนให้คุณขี้เกียจ จะสอนให้คุณโลภมากกว่าเดิม เคยได้ยินไหมไอ้เรื่องนี้อันตราย beginner system หรือว่า beginner reward โอ้โห ทฤษฎีนี้โคตรจริงนะ beginner reward คืออะไร คือเวลาที่คุณเริ่มไปเล่นการพนันใหม่ๆเนี่ยคุณจะได้เว้ย เวลาใครเล่นการพนันใหม่ๆ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามแต่นะ ส่วนมากคุณจะได้ก่อนเสมอ พอคุณได้เสร็จปุ๊บคุณจะมองว่ามันง่าย คุณจะเล่นมันต่อ พอเล่นมันต่อปุ๊บเนี่ยความโลภมันจะครอบงำคุณ เช่นวันนี้เล่น สามแสน เสีย สามแสน เล่นต่อไปได้ สองแสน กลับมากลับมาบวก ห้าหมื่น อ่ะ คืนนั้นบวก ห้าหมื่น สิ่งเหล่านี้บ่งบอกอะไร คุณเสียเวลาทั้งคืน เพื่อไปเล่นการพนัน ทำให้คุณหมกมุ่น ทำให้คุณอยู่ไม่สุข นี่ผมพูดจากประสบการณ์จริงเลยนะ ทำให้คุณรู้สึกว่าใจจดใจจ่อ แล้วคุณจะหงุดหงิดง่าย แล้วคุณจะมองว่าแบบทุกอย่างแม่งคือการพนันหมดเลย ถ้าถามผมนะ มันส่งผลกระทบต่อจิตใจมากกว่าปกติซะอีก โอเค มันได้เงินครับ แต่ว่าสิ่งที่คุณเสียไปคือ คือจิตใจคุณ และที่สำคัญที่สุดคือรู้ไหม คือความสบาย คุณจะไม่อยากทำงานอีกเลย สมมุติว่าคุณแทงบอลคู่ละห้าหมื่นแต่คุณออกไปทำงานคุณได้วันละพันวันละห้าร้อยอย่างเงี้ย มันจะทำให้คุณเนี่ยเสียนิสัยในการหาเงิน เพราะว่ามันจะง่าย มันจะสอนให้คุณขี้เกียจ มันจะสอนให้คุณไม่เห็นคุณค่าของเงิน มันจะสอนให้คุณคิดมองว่าทุกอย่างมาแม่งได้มาง่ายหมด แค่นี้กูก็ได้ตังค์กูไม่ต้องทำงานกูไม่ต้องมีความรู้อะไรกูก็ได้ตังค์นี่หว่า ใช่ไหม แต่ถ้ามันเอาคืนคุณล่ะ คุณตายเลยนะ นึกออกไหม